อายุมากๆ เนี่ย หนูแนะนำให้เอาตัวนี้ไปกินแม่ สุขภาพเราจะดีขึ้นมาก บางคนเนาะ ค่าน้ำตาลสูง เพราะว่าเป็นเบาหวาน กินชากาแฟนะคะ ใส่น้ำตาลเยอะๆ แม่ลองเอาตัวนี้ไปกินนะ หนูบอกเลย ไปหาหมอเนี่ย ค่าน้ำตาลลดลงอย่างแน่นอนเลย 1 เดือน เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีน้ำตาลเนาะ เบาหวาน ความดัน ไขมันพอกตับ ไขมันอุดตัน สามารถทานได้เลย เป็นสมุนไพรล้วน มี อย. ปลอดภัยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อายุเยอะๆ เนี่ย เริ่มหลับยาก ตื่นบ่อย หลับๆ ตื่นๆ สะดุ้งตื่นกลางดึก เอาตัวนี้ไปทาน แค่ 7 วันเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราผ่อนคลาย เราหลับสนิทเนาะ ไม่สะดุ้งสะเดิดตื่นเลย แล้วพอเรานอนอิ่มนอนพอ อาการปวดหัวไมเกรงไมเกรนจะไม่มีเลย สมองโล่ง สมองโปร่ง และสำคัญนะแม่ หนูบอกเลยว่าตัวนี้เราใส่เป็นตัวรางจืด ใครที่กินเหล้ากินเบียร์ดูดบุหรี่เนาะ แม้กระทั่งเจอฝุ่น PM 2.5 ที่มันแบบอยู่ในอากาศของเรานี่แหละ มันสูดดมเข้าไป มันตกค้างในร่างกาย กินตัวนี้นะคะ ตัวรางจืดสมุนไพรเนี่ย มันจะช่วยขับออกมาทางปัสสาวะ คือถ้าเรารักสุขภาพ อยากอยู่สุขภาพดีขึ้น อยากอยู่กับคนที่รักเป็นนานๆ แม่ต้องเอาตัวนี้ไปลองทานนะ มีไว้ติดบ้าน หยิบมาทาน หยิบมาทานเนี่ย สามารถจิบระหว่างวันแทนน้ำเปล่าได้เลย 3 ห่อ 290 บาท ทานได้ 2 เดือน คุ้มมาก